หม้องแผลที่เฮาเฮากรีดน่ะ
เออ
ให้มันให้มันออกรากแล้วก็เอานี่ทับ
คือคือซ้ำบักม่วงอยู่บ่
อืม
มา
เอา
กินเป็นอยู่บ่ก้อยบักม่วง
กินหลายเลย
<laughs> เพิ่งเก็บเพิ่งกินบ่
เออ นั่งกินอยู่หั่นก็บักโดนเนาะ
แม่นอยู่
ก็บักบอยก็
เป็นแจ่วเบิดปุก
เออ
อื้อแก้ง่วง แก้ง่วงยังนอนตื่นว่าหั้นน่ะ ง่วงอีกแล้ว อือเข้ากันบ่กับผักกฐิน สิกลับบ้านมื้อใดเกาะ
อันนี้ก็
สิกลับบ้านมื้อใด
เดือนพฤศจิกาพุ่นแหละ
อ่า หกปีพอดีบ่
บ่ ห้าปีสามเดือน
อ่าปีสามเดือน ก็มาเดือนพฤศจิบ่
สิงหา
เป๊ะเลยบ่
อืมสิงหาวันที่หนึ่ง
ครบ คือบ่อยู่อีกแหน่
โอ้ อยู่ได้ฮอดห้าปีบัดนี้ก็โอ้ถือว่าสุดยอด
สุดยอดแล้วติ
ร่างกายบ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วย
อืม
เออ
ปวดแต่แข้ว
เออแต่นั่นแล้ว <laughs> มานี่ปวดแขวยังดูนี่ปวดญ้อนหยังดิเหงือกบวมไหม
อืม อืม
จักเป็นหยัง
อยู่บ้านบ่เป็นหยัง
เออ เป็นนำอากาศบ่เรายังคิดอยู่ มันร้อนในไหม
แม่นบ่ อืมแม่นอยู่ร้อนใน
เออเราคิดว่ามันร้อนในล่ะเราว่า เป็นหมดทุกคนเลยนี่อยู่นี่ เป็นหมดทุกคน ซุมบ่ให้จานซุมอีหลัดพุ่นเป็นหมด เหงือกบวมเนาะ
จักล้าน เงินเก็บ
โอ้ จะมาว่าจักล้านบ่มีพอล้าน
เอาดีดี
บ่มี
ประมาณ
ประมาณห้านี่แหละ
ห้าล้าน
<laughs> มันก็ห่วย ถ้าว่าพูดถึงล้านมันก็แม่นอยู่แล้วทั้งสร้างบ้านทั้งนี้พร้อมเนาะ
อืม
อืม
มีรถแล้วบ่
บ่ล่ะ มีรถเนาะเราบ่ได้มาเก็บบ่นั่นดอกเอารถเอาลา
ที่ ที่จักไร่
ที่ก็บ่มีดอกที่เดิมๆล่ะ
อืม ที่หลายอยู่แล้วเนาะ
อืมสร้างบ้านเสร็จเราก็ดีใจแล้ว
อืม
เราบ่ได้ต้องการหยังมากมายดอก กลับบ้านเมื่อบ้านก็ไปหาเฮ็ดงานคือเก่าล่ะเขาก็แค่ไป
ไปไสต่อครับว่า
เฮ็ดงาน นำบ้านนั่นล่ะบ่ไปไสดอกขี้คร้านไปแล้วประเทศนอก
อา
โอ้คร้านแล้ว
ไปมาจักประเทศอะ
ไปประเทศเดียวไต้หวัน
อา
ไปไต้หวันเราบ่ได้เงินเด้
เงิน
มีเงินเก็บจักบาทเดะ
เงินเดือนจักบาท
โอ้ยหมื่นเก้า
เออ
เงินเดือนส่ำกันกับบ้านเราล่ะเงิน บ่เกินกันกับบ้านเราปานใดดอก
แม่น ก็คือโรงงานได้หลายกว่าเนาะ
เงินไต้หวัน บางคนเขาก็ว่าอยู่หม้องลางหม้องก็ได้หลายลางหม้อง มีเราไปเราสอบเราถาม ผู้หนึ่งว่า ได้หลายก็จริงอยู่แต่หักหักหักเบิดทุกอย่างแล้วเหลือหมื่นกว่าบาทก็มีเพิ่นว่า
อืม อืม
โอ้แต่ว่าเหลือหมื่นกว่าบาทกลับบ้านโลดซั่นดอกเซาบ่ต้องเฮ็ดดอกบ่ต้องมาฮอดเมืองนอกดอกซั่นดอก
ไปไกลปานนั้นติ
ไปเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยพู้นซั้นดอกแต่ว่าหักเหลือหักแล้วเหลือหมื่นกว่าบาท
เจ้าไปจักปี
เอ้าสัญญาสามปีเราอยู่บ่ฮอด
สามปีหมู่ข้อยก็ ไปสามปี
อืม มันอยู่บ่ฮอด
ใครอยู่เหลือเงินเก็บอยู่แสนหนึ่ง
ก็ดีตั่ว
มาบ้าน
เราบ่ได้เปิดบัญชีมีบัญชีเจ้าของเดะเรา เงินออกมาส่งบัญชีเข้าบัญชีแม่เบิดแม่เบิด บัดทีนี้ กลับมา มีแต่เงินติดในกระเป๋ามาเจ็ดแปดหมื่นเท่านั้นแหละ
อืม
เออ เท่านั้นแหละเงิน บ่ได้หยังดอกแต่ว่าไปเที่ยวเล่นซื่อๆล่ะไปไต้หวันน่ะ ยอมรับอยู่ว่าบ่ได้หยังเลย บ่ได้บ้านได้นี่คือ มานี่ดอกมานี่ยังว่าได้บ้านมีบ้านเป็นหลังของเจ้าของอยู่เดะ ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วเดะ
อืมสุดยอดแล้ว
อืม ราคาห้าหกแสนบ้าน ส่ำนี้แหละเรา ดีใจแล้วล่ะ รถราก็อือบ่คิดอยากได้มันดอกแต่พอเราก็อยากให้เราเอาบาดทีนี้มือสองก็ได้เพิ่นว่า
โอ้พอได้ขี่ไปหั้นไปนี่ สองสามแสน
แม่นอยู่
รถมันบ่แพงดอกซุมื้อ
อืม รถมือสองเพิ่นว่า บ่ต้องไปเอา
โอ้ยมือ
ป้ายแดงคือเขาดอกเพิ่นว่า
มือสองนี่ ใหม่กิ๊กแหล้ว
อืม
ก้อยมะม่วง
เรามีเงินเก็บในบัญชีแล้วเรา ไปฮอด ไปบ้านเราบ่ได้ใช้ก็ได้เราไว้ใช้อย่างอื่นเวลาจำเป็น
อืมเงินใช้ก็หาเอาใหม่
อืม แม่น หาใช้นำบ้านแหล้ว บ่ค่อยได้อยู่บ้านคือเก่านั่นล่ะมันก็ไปเฮ็ดงานคือเก่านั่นล่ะ แต่บางสิมา ไปเฮ็ดงานก็แค่พอได้อยู่ได้กินไป
อืม
พูดถึงมันอยากได้หยังมันบ่ได้ดังใจเท่านั้นแหละอยู่บ้าน
อืม
อืมอยากมีรถมอไซค์ขับคือเขานี่ไปเฮ็ดงานนี่ โอ้ยคิดสิดาวแล้วคิดแล้วคิดอีกอยู่และย้านส่งงวดบ่รู้
บ่บ่ได้
มอไซค์
ของข้อยคือกัน
เออโอ้ยเขาคิดหลายเที่ยเดี๋ยวอยู่บ้าน หมู่เขาออกบึ้ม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 อยู่บ้านโอ้ โอ้ยเสียใจเขาเสียเด้วะอยากดาวกับโอ้ ย้านส่งงวดเขาบ่ไหว ใช้ค่าห้องใช้ค่าอยู่ค่ากินอีก นี่เมื่อนี่ว่าสิซื้อจักคันอยู่สดเลยล่ะมอไซค์
ซื้อสดแหล้ว ถูก
อืม ไปเบิ่งก่อนรุ่นใด
สามสี่หมื่น
อืม คันเก่าอยู่บ้านก็สิ ติดพ่วงซ่อม ซ่อมติดพ่วงซาเล้ง ไปขี่ไปหาหว่านหงหว่านแหนำเขา
อืม
เท่านั้นแหล้วคันเก่า บอกผู้เฒ่าว่าบ่ต้องขายเด้อวะ ซ่อมเอา สิไปซ่อมเอา ถ้าบ่ได้ซ่อมเที่ยโน้แต่ออกมา จ้างค่าบอกค่าบู